อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมครับช่องเซเบียดัมซิงครับ มาเยี่ยมเยือนทีมงานครับนี่ เอ็ก เค หนึ่งร้อยสี่สิบครับนี่ใช้งวดมาสี่ปีครับ เพิ่งได้ทะเบียนครับเพิ่งทะลุเป้าครับพี่น้องโอ้ยินดีด้วยนะพี่น้องนะ ก็ สภาพรถก็ยังโอเคอยู่ครับนี่ ถือว่า ใช้ได้ครับ สี่ปีนะพี่น้องนะคันนี้ แปดพันสามร้อย ชั่วโมงครับเจ้าของรถก็บอกมานะครับเนี่ย ก็ เพิ่งประสบผลสำเร็จครับ เดี๋ยวเลย รถก็ยังใหม่อยู่ครับยังนิ่มอยู่ ใช้ได้เลย ผมชอบมากครับหนึ่งร้อยสี่สิบ แต่ไม่มีวาสนานะพี่น้อง โอ้โห พิ้วมากครับ แป๊บเดียวครับเต็มนะครับตักไม่แพ้สองร้อยนะครับ เอาหน้าดินลงให้คืนนะครับนี่เป็นสูตรครับ ว่าข้างล่างเป็นดินดานนะพี่น้องกลัวทำนาไม่ได้ครับ เอาหน้าดินลงให้คืนครับนี่ โอ้เดี๋ยวครับ รถใหม่มันดีอย่างนี้เองพี่น้องมันนิ่มครับ แม่ไม่ต้องลองล้อเลยครับ ขยับปุ๊บตักได้เลยคล่องตัวจริงๆครับ ลองไปขับสองร้อยนะพี่น้องนะโอ้ยถ้าลองหนุนล้อหนุนล้อตรงนี้ไม่ดีนะ งึมงับงึมงับครับพี่น้องโอ้ ไม่รู้ว่าผมคิดผิดคิดถูกนี่พี่น้องซื้อสองร้อยมาตักดิน แย่เลยครับ พอดีผ่านมาแถวนี้ครับก็เลย เห็นรถวิ่งก็เลยแวะเข้ามาเยี่ยมทีมงานครับรู้จักกัน โอ้ดินเหนียวแบบนี้นี่เนิร์ดนะครับเนี่ย โคตรยากเลย เจ้าเลยครับ อู้มันนิ่มมากครับ เจ้าเลย ก็ สำหรับคันนี้ก็ แกขายคันเก่านะครับไปดาวมาสมัยนั้นก็ ผมใช้มาร์คไฟอยู่แกไปดาวป้ายแดงมาเลยครับนี่โอ้สุดยอดเลยใจมากครับ แต่ก็ใช้งวดมาสี่ปีครับถือว่าโอ้เก่งครับ เก่งมากขับเองครับนี่ขับเอง วิ่งน้ำมันเองทุกอย่างครับ ตัวนี้นี่ สุดยอดครับเป็นตัวอย่างที่ดีได้เลยครับนี่โอ้เดี๋ยว ถมหลุมครับถมหลุม สงสัยที่แรกจะขุดสระครับขุดไม่เข้าครับหรือเปล่า โอ้แข็งนะครับนี่ แจ่มเลยครับนี่โอ้ วิ่งไกลครับวิ่งไกล ก็ นี่ครับ สำหรับใครที่ว่าเถ้าแก่แมคโครครับเสือนอนกินครับคิดผิดแล้วครับ โอ้ยไหนจะน้ำมันพี่น้องเลยไหนจะมันเบิก ไหนจะรถดำรถร่วมเสียครับไหนจะเพลาข้างขาด กากบาทแตกโอ้ยสายเกียร์ขาดพวกนี้ครับพี่น้อง ไม่มีอะไรครับเบิกครับเบิกเถ้าแก่แมคโครครับเถ้าแก่แมคโครนี่ก็ไม่รู้ว่าตังมาจากไหนให้เบิกครับ ก็วิ่งงานก็ไม่ใช่ได้เงินสดนะพี่น้อง เอ่อตอนนี้วิ่งก็ ปีใหม่ครับวิ่งปีใหม่แต่เวลาจ่ายตังค์นี่สงกรานต์ครับพี่น้อง รอลูกส่งมาครับโอ้ย เสือนอนกินครับ กินแกบพี่น้อง ตรงๆไปเลย สำหรับผมจากประสบการณ์จริงครับผมเอ่อตักดินมานี่ก็ แปดปีแล้วครับพี่น้องแปดปีนะสำหรับแถวนี้นะ ก็นานพอสมควรครับ ใครที่ว่าเสือนอนกินก็ลองดูได้ครับ จะได้รู้กัน ไม่จะได้ไม่ต้องมีใครหลอกใครครับเรา ลองสัมผัสดูด้วยตัวเองครับพี่น้อง ว่าไม่ลองไม่รู้ครับ ถ้าจ่ายสดนะโอ้ผมนี่ยิ้มฝรั่งเลยครับ แต่มันไม่ใช่ครับทุกวันนี้มันเศรษฐกิจไม่ดีครับก็ต้องมีเซ็นบ้างอะไรบ้างก็ปกติครับ แต่ผู้ที่รับบทหนักที่สุดก็คือแมคโครครับ อย่างลงวันนี้เซ็นไปสามเดือนเราก็ต้องซื้อน้ำมันให้รถดำวิ่ง ออกทุกอย่างกับข้าวกับน้ำ โอ้เหล้าเบียร์ตอนเย็นอีกโอ้ ไหนจะรถเสียรถพังก็เบิกไปครับวิ่งเสร็จแล้วผ่านไปสักหนึ่งเดือนครับรถร่วมโทรมาลูกเพ่ ตังออกยังไอเราก็ยังเก็บไม่ได้ครับผมเบิกก่อนได้ไหมเมียผมจะคลอดลูกเอา เราก็ใจไม่ขาดครับเอาเบิกไปก็เหมือนกับเราจ้างมันมาวิ่งเงินสดครับ แล้วเราก็ค่อยเก็บทีหลังครับพี่น้อง ก็โอ้ถือว่า ดีครับรถดำนี่ไม่ต้องทำอะไรครับ สำหรับทีมงานผมนะครับประมาณนี้แต่ทีมงานอื่นแบบไหนผมก็ไม่รู้ครับถ้าพูด ผิดถูกประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะพี่น้องนะ ก็ เล่าให้ฟังครับ ว่าทีมงานผมเป็นยังไงครับ นี่ บุตรสลักก็รวมนิดหน่อยครับ แบกนะครับนี่ ส่วนมากแม่กูนี่ถ้าเท่าแก่ไหนขับเองนี่ทะลุเป้าครับ นี่แกขับเองตั้งแต่ซื้อป้ายแดงเลยนะครับ แต่ก็มีจ้างคนขับบ้างเป็นบางเวลาครับแต่ว่า คือส่วนมากจะขับเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจ้างคนขับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเนี่ย สำหรับคันนี้นะครับ เหมือนผมก็ไม่ไม่เคยได้จ้างเลยครับเคยแต่ นิดหน่อยเหมือนกันครับ เพราะว่า งานมันไม่เยอะครับไม่รู้ว่าเรา จะจ้าง เอ่อจ้างคนขับมายังไงเนาะเพราะว่างานมันไม่เยอะครับมาตักสามวันจอดไปสามวันตักอีกสามวันจอดไปห้าวันนี้ครับคนขับเขาก็อยู่ไม่ได้ครับ ก็เลยเน้นขับเองดีกว่า โอ้ดินดานครับพี่น้องลอกนาครับจะเจอดินดานเดี๋ยวแกลอกปุ๊บแกก็จะเอาหน้าดินลงมาโรยนะครับ ถือว่า ใช้ได้ครับการเนี่ย เกี่ยวเลยครับ พี่น้องเชื่อไหมว่าผมยังไม่เคยขับร้อยสี่สิบนะครับผมยังไม่เคยจับ control ร้อยสี่สิบเลย เคยแต่สองร้อยครับ สองร้อยร้อยยี่ครับ ร้อยสี่สิบนี่ไม่เคยเลยครับ โอ้นิ่มครับ ไปไหนแล้วเนี่ยเป๊ะ มาเกินแล้วครับโอ้ เจ๋วเลย ไงกรุ๊ปเลยพี่น้อง โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะชมคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ